สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่น เคยกับช่องนักเตะหัวร้อนนะครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่อง อินเตอร์ไมอามี่จีบเซร์คิโอ รามอสย้ายตามลิโอเนล เมสซี่ สปอร์ตสื่อสเปนิชเผยอินเตอร์ไมอามี่สโมสร ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์จัดแจงทาบทามเซร์คิโอ รามอสอดีตกองหลังทีมปารีสแซงแชกแมงให้ย้ายตามลิโอเนล เมสซี่มาโชว์ฝีมือ ในลีกแยงกี้แล้ว หลังจากเขาเป็นสตาร์ทีมเปแอสเชอีกรายที่หมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ เท่าที่ผ่านมารามอสอดีตกองหลังทีมชาติสเปน เป็นอริของเมสซี่กองหน้าทีมชาติ อาร์เจนตินามาตั้งแต่สมัยหากินในลาลิก้ากับเรอัลมาดริด และบาร์เซโลนาแต่โชคชะตาดลบันดาลให้ทั้งสองเป็นทีมเมทกันในสังเวียนแข้งปาร์คเดแพรงจนได้หลังระเหตุออกจากสองสโมสรชั้นนำของลีกกระทิงดุ มีการเปิดเผยว่ารามอสในวัย 37 ปีต้องการเล่นในลีกเมืองน้ำหอมต่อแต่เปแอสเชปฏิเสธ มอบสัญญาใหม่ ให้กับเขาจึงทำให้เซนเตอร์ฮาล์ฟจอมเก่าสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว ได้รับความสนใจจากทั้งเซบีย่าอดีตต้นสังกัดในบ้านเกิดและหลายสโมสร ในลีกซาอุดิ อาระเบีย กระทั่งล่าสุดเมื่อ 2 กรกฎาคมสปอร์ตอ้างว่าอินเตอร์ไมอามี่ซึ่งได้เมสซี่กับเซร์คิโอ บุสเกตอดีตกองกลางบาร์เซโลนามาเสริมทัพแล้วเปิดฉากติดต่อให้รามอสย้ายมาค้าแข้งรวมกับดาวยิงเลือดฟ้าขาวต่ออีก โดยพวกเขาหวังดึงจอร์ดี้อันบาอดีตฟูลแบ็กบาร์ซ่าซึ่งหมดสัญญากับถิ่นคัมนูแล้ว มาร่วมทีมอีกรายด้วย รายงานข่าวระบุว่าอินเตอร์ไมอามี่เจรจากับรามอสได้อย่างรุดหน้าเนื่องจากสโมสร ซึ่งรั้งอันดับบ๊วยของลีกหวังดึงเขามาเป็นผู้นำทีมจากบุคลิกที่โดดเด่น โดยเมื่อไม่นานมานี้ทีมลูกหนังของเมืองลุงแซม ซึ่งมีเดวิดเบคแฮมเป็นเจ้าของร่วมแต่งตั้งเคราโด มาติโนลูกพี่เก่าของเมสซี่ให้เป็นโค้ชคนใหม่ แทนฟิลเนวิลอย่างเป็นทางการแล้ว นี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังนะครับ จะเป็นความจริงหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องกดคอมเมนต์กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปมาให้รับชมสำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ